ครับสวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มายามมองแหละครับ ปลาสิแล่นว่าเมื่อคืนฝน นี่ ปุ่มๆครับ ถืกอีหลีล้อเลยครับ ครับ อันนี้ก็ใส่แต่เมื่อคืนด้วยครับ นี่ ไปพี่น้องเบิ่งก่อนครับ เป็นปุ่มปุ่มเลยนี่ ปลาควายล่าม ใส่เมื่อคืนโอ้ ครับพี่น้อง ถืกคักถืกแน่ อู้ นี่แต่ปลาควายล่ามเลย นี่ ถืกเลย แน่นอนบ่เรานี่ คือมัน ปลาควายล่ามโอ้ยคักเลยแหละเนี่ย ปลาขะแยงกับนี่ นี่ ครับ มอง 3 เซนครึ่งน่ะ 35 แหละ นี่ มาให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อครับ คึกคักกันเลยโอ้ ถ้าสิปลดก็ปลดบ่ไหวแล้วท่านหรอกครับ นี่
ลุงเยี่ยมเพิ่นได้มาใส่นี่บ่ มอง
ว้า ปลาดึกเจ๊กนี่ไหม ปลาหักกล้วยตัวใหญ่เด้อ นี่ นี่ มื้อนี้ มาล้างมองก่อนครับ คึกคัก โอ้ ระตบระแตนเลย โอ้ เราจะนับเลยนะ นี่ เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย โอ้ย พวกนั้นที่ว่าฟู่ <laughs> ปลาสุยาสุแนวครับ ปลาผสมเลยนี่ ส่วนบ้านที่ปลาควายล่ามหลายคึกคักอีหลีนี่ครับ มอง3 เส้นครึ่งโอ้มองนี่ถึงงูส่วน เราปัวเราปัว นี่ งูจะมากินปลาที่นี่งูก็ตาย ครับ มีแต่ปลา ปลาขะแยง นี่
ใส่ไปหอดใจวะ
นั่นรักนั่น นี่
ขี่
มองนี่
ใจบ่
มองนี่ยังปีน ประตบประเตเลยบอกโอนแน่เมื่อ นี่ ตั้งไตรกันจ้อ ตั้งไตรกรอกไตร
อื่นเขาก็ใส่ไปสิ
จะเล่าเอง ไม่แน่นอนเลย นี่ ฝนตกไปนี่ก็ยังเน่า ตกประแตเลย แต่เลยบางปูนเนี่ย นี่ คือซีเมนต์นี่วะเนาะ นี่มันเน่า อุ้ยกับตะเมียน เกียตะเมียน บอนเทรโนลือสรายมันเตรา แต่วัดก็ แล้วเนาะ นี่ โอ้ขี่กันแซวสะโบเลย เอาเลยมาใส่กันจ่อ ใส่กันจ่อ ตกแต่เลย โอ้ตัวเจ๋งปลากล้วยตัวใหญ่ฮะ นี่ นี่ ปลาหักกล้วย ปลาขะแยง โอ้ วันนี้มาได้ท่านได้กู้หรือไม่ย่าม ให้พี่น้องเบิ้งครับ